ที่ตั้งและอาณาเขตติดต่อ ทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ทางใต้ของทวีปยุโรป โดยมีทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคั่น และตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย โดยมีทะเลแดงคั่น ทวีปแอฟริกามีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองลงมาจากทวีปเอเชีย นอกจากนี้ทวีปแอฟริกายังมีเส้นศูนย์สูตรที่ลากผ่านกลางทวีปส่งผลให้ทวีปแอฟริกามีพื้นที่ที่อยู่ในโลกซีกเหนือและโลกซีกใต้ในอัตราส่วนที่เกือบเท่าๆกัน ด้านเศรษฐกิจ การเกษตรกรรม การเพาะปลูกแบบยังชีพ เป็นการเพาะปลูกเพื่อบริโภคในครอบครัว และยังมีการทำพืชไร่ขนาดใหญ่ การเกษตรแบบผสม การทำเกษตรแบบเมดิเตอร์เรเนียน การล่าสัตว์และการประมง ชนพื้นเมืองจะดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์ ส่วนการทำประมงมีความสำคัญไม่มาก การทำประมงน้ำจืดจะทำตามกลุ่มแม่น้ำสายใหญ่ และทะเลสาบวิกตอเรีย ส่วนการทำประมงน้ำเค็มมักจะพบบริเวณที่มีกระแสน้ำเย็น ด้านศิลปะและวัฒนธรรม ภาษาในทวีปแอฟริกามีภาษาพูดไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ภาษา ทั้งนี้เนื่องจากทวีปมีประชากรอยู่หลายเผ่าพันธุ์ แหล่งอารยธรรมโบราณของทวีปแอฟริกา คือกลุ่มลุ่มแม่น้ำไนล์ ประเทศอียิปต์ มีผลงานเด่นทางด้านสถาปัตย์ของอียิปต์คือการสร้างพีระมิด ซึ่งเป็นสถานที่เก็บพระศพของฟาโรห์ และการทำมัมมี่ รักษาศพให้มิเน่าเปื่อย ความสามารถอื่นของชาวอียิปต์ เช่น การชลประทาน เรขาคณิต การแพทย์ เป็นต้น ชาวแอฟริกันยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเองเอาไว้ได้มาก เช่น การนับถือภูตผีปีศาจ เป็นต้น วัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากชาวตะวันตกส่วนใหญ่เป็นความเจริญทางด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และการศึกษา การปกครองระบอบประชาธิปไตย มีชาวแอฟริกันทิ้งชีวิตแบบชนเผ่ามาใช้ชีวิตในเมือง พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง สมัยโบราณบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำมีอาณาจักรโบราณคือ อาณาจักรอียิปต์ ที่มีฟาโรห์ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทรงอำนาจสูงสุดในการปกครอง การปกครองแบ่งออกเป็นโนมิส สมัยกลาง พวกมุสลิมนำอารยธรรมอิสลามเข้ามาในตอนเหนือและชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกา สมัยที่เป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ประเทศยุโรปแข่งขันการขยายอำนาจเข้าไปในดินแดนนอกทวีป สมัยเป็นเอกราช เมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศตะวันตกได้อ่อนแอลง เพราะได้รับผลกระทบจากสงครามมาก อาณานิคมในทวีปแอฟริกาต่างขอเป็นเอกราช สถานที่ท่องเที่ยวในทวีปแอฟริกา ทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายซาฮาราเป็นทะเลทรายที่หลายคนรู้จักกันดี เพราะมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดใหญ่ครอบคลุมหลายพื้นที่ประเทศในแอฟริกา เช่น ประเทศอียิปต์ ลิเบีย และซูดาน